สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai raths TV วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ดินของกำแพงเมืองจีน หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและภูมิปัญญาของชาวจีนโบราณแล้ว ยังมีเรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการใช้ระเบิดใต้ดินในยุคสงคราม ซึ่งหลายคนอาจยังไม่รู้วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจถึงบทบาทของระเบิดทหารใต้ดินในบริเวณกำแพงเมืองจีน และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญของประวัติศาสตร์จีน กำแพงเมืองจีนถือเป็นสัญลักษณ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของจีน สร้างขึ้นเพื่อปกป้องดินแดนจากการรุกรานของชนเผ่าต่างๆ รวมไปถึงเป็นแนวป้องกันทางทหารที่แข็งแกร่งและยาวที่สุดในโลกยาวกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร เลยทีเดียวการสร้างกำแพงเมืองจีนใช้เวลาหลายร้อยปีและผ่านยุคสมัยต่างๆ จนถึงยุคราชวงศ์หมิงที่ได้พัฒนากำแพงให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจและไม่ค่อยมีใครพูดถึงก็คือการใช้ยุทธวิธีทหารในรูปแบบขององค์การวางระเบิดใต้ดิน เพื่อทำลายข้าศึกหรือหยุดยั้งการรุกรานตามแนวกำแพงเมืองจีน ในประวัติศาสตร์จีนยุทธวิธีทหารใต้ดินหรือที่เรียกว่า เหมินตี้หรือกับระเบิดใต้ดินนี้ถือว่าเป็นกลยุทธ์ลับที่ชาวจีนใช้เพื่อป้องกันประเทศและสร้างความได้เปรียบในการสู้รบ ความคิดในการขุดอุโมงค์ใต้ดินเพื่อวางระเบิดไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในยุโรปเท่านั้น แต่จีนก็มีการพัฒนาวิธีการนี้ในรูปแบบของตนเอง ซึ่งเชื่อมโยงกับกำแพงเมืองจีนอย่างลึกซึ้ง การขุดอุโมงค์ใต้ดินเพื่อวางระเบิดนี้มีเป้าหมายเพื่อทำลายแนวข้าศึกที่จะเข้ามาโจมตีแนวกำแพงบางครั้งข้าศึกจะพยายามขุดอุโมงค์ใกล้กำแพงเพื่อเข้ามาโจมตีจากใต้ดิน ทำให้ฝ่ายจีนต้องขุดอุโมงค์ลับขึ้นมาป้องกัน หรือแม้แต่วางระเบิดเพื่อทำลายอุโมงค์ข้าศึกเหล่านั้น หรือแม้แต่ระเบิดเพื่อทำลายกำแพงในจุดที่เป็นช่องโหว่ ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่ายุคที่ใช้ระเบิดใต้ดินนี้จะเป็นช่วงปลายยุคราชวงศ์หมิง ซึ่งในสมัยนั้นมีสงครามกับชนเผ่ามองโกและชนเผ่าอื่นๆที่พยายามรุกรานจีนรวมถึงการป้องกันการโจมตีจากทัพญี่ปุ่นที่เข้ามาในจีนด้วย ระเบิดใต้ดินถูกพัฒนาจากการผสมผสานระหว่างดินปืนและเทคนิคการวางกับดักใต้ดิน เพื่อให้เกิดระเบิดที่มีพลังทำลายสูง ในด้านเทคนิคการทำระเบิดใต้ดินในยุคนั้นถือว่าน่าทึ่งมาก เพราะชาวจีนโบราณต้องใช้ความรู้เรื่องการขุดเจาะ การวางระเบิดให้ถูกจุดและการจุดชนวนในเวลาที่เหมาะสม การทำงานเหล่านี้ต้องอาศัยทักษะและความระมัดระวังอย่างสูง เนื่องจากการวางระเบิดใต้ดินหากผิดพลาด อาจทำให้ทหารหรือชาวบ้านในฝ่ายตัวเองได้รับอันตรายได้เช่นกัน นอกจากการใช้ระเบิดใต้ดินเพื่อทำลายข้าศึกแล้ว ยังมีการใช้ระเบิดในรูปแบบของกับดักในอุโมงค์ใต้ดิน โดยเมื่อข้าศึกพยายามขุดอุโมงค์มาใกล้กำแพง ก็จะถูกระเบิดทำลายทันทีนี่เป็นวิธีป้องกันที่มีประสิทธิภาพมาก และช่วยให้กำแพงเมืองจีนยังคงเป็นแนวป้องกันที่แข็งแกร่งต่อเนื่องมากว่าหลายศตวรรษ ที่น่าสนใจคือในบางพื้นที่ของกำแพงเมืองจีนยังพบซากของอุโมงค์ใต้ดินและหลุมระเบิดที่ถูกสร้างขึ้นในยุคนั้นจนถึงปัจจุบัน นักโบราณคดีพบหลักฐานเหล่านี้จากการสำรวจและขุดค้น ทำให้เรามีข้อมูลมากขึ้นเกี่ยวกับการใช้ระเบิดใต้ดินและยุทธวิธีทางทหารของจีนโบราณ เรื่องนี้ยังถูกนำไปศึกษาและนำเสนอในแง่มุมต่างๆทั้งในหนังสือและสารคดีที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีน โดยนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีต่างยอมรับว่า การใช้ระเบิดใต้ดินถือเป็นนวัตกรรมทางทหารที่มีความล้ำหน้ากว่าประเทศอื่นๆในยุคนั้น อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือบทบาทของชาวบ้านและทหารที่รับผิดชอบในการดูแลและปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับระเบิดใต้ดิน ต้องบอกว่าการทำงานในอุโมงค์ใต้ดินนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงและอันตรายอย่างมาก เพราะหากเกิดความผิดพลาดขึ้นอาจหมายถึงชีวิตที่ต้องสูญเสีย ดังนั้นการฝึกฝนและการวางแผนจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก นอกจากนี้เราสามารถเชื่อมโยงเรื่องราวนี้กับภาพรวมของค์การป้องกันประเทศของจีนในสมัยก่อนที่ไม่ได้เน้นแค่การสร้างกำแพงแข็งแรง แต่ยังรวมถึงการใช้กลยุทธ์และเทคโนโลยีในยุคนั้นอย่างหลากหลาย เพื่อสร้างความได้เปรียบในการรบและปกป้องประชาชน ถ้าเรามองภาพใหญ่มากขึ้นกำแพงเมืองจีนจึงไม่ได้เป็นแค่สิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่และสวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็นสมรภูมิทางประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของความคิดสร้างสรรค์ในการป้องกันประเทศของชาวจีน ตั้งแต่การสร้างกำแพงการใช้กับดักการวางระเบิดใต้ดินไปจนถึงการฝึกทหารและยุทธวิธีทางทหารอื่น ไมยมก วันนี้เรื่องราวของระเบิดทหารใต้ดินในกำแพงเมืองจีนยังคงเป็นหนึ่งในความลับที่น่าทึ่ง และสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาและความสามารถของชาวจีนในอดีต ที่พยายามปกป้องประเทศชาติด้วยทุกวิถีทาง แม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายและอันตรายมากมาย หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับความซับซ้อนของกำแพงเมืองจีน และกลยุทธ์ทางทหารที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้กำแพงเมืองจีนยังคงเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่น่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ